ควรวางตำแหน่ง Mixer ยังไงให้กวนได้ทั่วถึงนะครับ ก็เราก็ต้องมาดูก่อนว่าถังเราเนี่ยเป็น shape ไหนเลือก Mixer นะครับ โดยเราจะต้องเลือก Mixer เนี่ยให้ที่ระยะจาก Mixer ออกไปกี่เมตรเนี่ยความเร็วในการกวนเนี่ยมันอยู่ที่กี่เมตร per sec สวัสดีครับ พบกับผมปิงอรรถวิทย์จากช่อง GOT Corp Channel นะครับ วันนี้ GOT Q and A Uncut in five Minutes นะครับคำถามจะเป็นอะไรนะครับ ผมจะตอบได้ไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม
ควรวางตำแหน่ง Mixer ยังไงให้กวนได้ทั่วถึงคะ
ควรวางตำแหน่ง Mixer ยังไงให้กวนได้ทั่วถึงนะครับ ก็ เเราก็ต้องมาดูก่อนว่า ถังเราเนี่ยเป็น shape ไหน อย่างเช่นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นวงกลมนะครับเนาะทีนี้พอเรารู้แล้วว่า shape ถังเราเป็นอย่างไรแล้วเนี่ยทีเนี้ย แล้ว ขนาด กว้างยาว กว้างคูณยาว ถ้าเป็นถังสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นถังกลมก็อาจจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ทีนี้ หรืออาจจะเป็นถัง ที่เป็น แนวยาวมาแล้วก็ ตรงข้างๆเนี่ยเป็นขอบโค้งก็ได้นะครับ ทีเนี้ยพอเราเรารู้แล้วเนี่ยเราก็มาเลือก Mixer นะครับ โดย เราจะต้องเลือก Mixer เนี่ยให้ มีคือถ้าเราไปดูใน Catalog ครับ มันจะมีบอกเลยว่าที่ความที่ระยะจาก Mixer ออกไปกี่เมตรเนี่ยความเร็วในการกวนเนี่ยมันอยู่ที่กี่ เมตร per sec นะครับ ซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ นะครับเมตร per sec นะครับ เราก็จะพยายามเลือกให้ ค่าความเร็วเนี่ย มันอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เมตร per sec นะครับ เพราะว่าที่ความเร็ว ศูนย์จุดสอง เมตร per sec เนี่ยตะกอนเนี่ยจะไม่นอนก้นนะครับ ทีนี้พอเราเราเราได้มาละ สมมติว่า เราได้เลือกเราเลือกมาแล้วว่าโอเค Mixer ตัวเนี้ยรุ่นนี้สมมุติสามแรงแล้วกัน มันมีรัศมีการกวนที่ทำความเร็วได้ ศูนย์จุดสอง เมตร per sec เนี่ย ระยะ ยี่สิบ เมตร ถ้าบ่อเรามันยาว สิบห้า เมตร เราก็ติดหนึ่งตัวเนี่ยก็กวนแล้วใช่ไหมครับ ก็ทั่วแล้วใช่ไหมครับ แต่สมมุติว่าถ้า ถ้ามันไม่พอ ใช่ไหมครับ เราอาจจะบอกว่าเอองั้นเราเปลี่ยนมาอาจจะใช้เป็นหนึ่งแรง มาสิบเมตร หรือสิบสองเมตรใช่ไหมครับ แล้วก็ติดอีกด้านหนึ่งหนึ่งแรงเหมือนกัน แล้วก็ให้มัน ให้มันกวนเข้าหากัน มันก็จะไม่มี dead zone นะครับ ฉะนั้นเนี่ยคือรูปแบบการติดตั้งเนี่ยบางทีอาจจะติดตั้งเฉียงทะแยงการติดตั้ง ให้มันไหลวน circulate ก็ได้นะครับ ให้มันส่งถึงกัน ก็ได้นะครับ มันก็ติดตั้งได้หลายแบบนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องไปดู ความเร็วนะครับของ การกวนตรงนั้นณจุดนั้นครับ ศูนย์จุดสอง เมตร per sec เนี่ยเป็นค่าที่ต้องพิจารณานะครับถ้าต่ำกว่านี้โอกาสที่ตะกอนจะนอนก้นนะครับมีสูงแล้วก็จะกลายเป็นการหมักนะครับ ศูนย์จุดสอง เมตร per sec ครับอันนี้เป็น trick เนาะหลังจากนั้นจะลองดีไซน์ออกแบบยังไงก็ลองทำดูนะครับผม ก็คำถามนี้ประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ episode หน้าครับขอบคุณครับ